สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับครูฝนอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะท้องฟ้าปลอดโปร่งอากาศสดชื่นมากๆเลยค่ะ ครูฝนเชื่อว่านักเรียนของครูฝนนะคะ ก็ต้องสดชื่นสดใสพร้อมที่จะเรียนกันในวันนี้แล้วใช่ไหมคะ ดีมากเลยค่ะ งั้นวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันหน่อยนะคะ ว่าเมื่อตอนที่แล้วเนี่ยเราเรียนรู้อะไรกันไปบ้างจำได้ไหมเอ่ยเราได้ทำกิจกรรมร่วมกันใช่ไหมคะ เราได้ทำกิจกรรมโดยการสำรวจรูปหลายเหลี่ยมที่คล้ายกันใช่ไหมคะว่าถ้าเรามีรูปหลายเหลี่ยม2รูปที่คล้ายกันแล้ว จะมีความสัมพันธ์อย่างไรเกิดขึ้นบ้าง ซึ่งเราก็พบว่าถ้าเรามีรูปหลายเหลี่ยม2รูปที่คล้ายกัน ก็จะต้องมีขนาดของมุมคู่ที่สมในกันเท่ากันเป็นคู่คู่ทุกคู่เลยใช่ไหมคะ คู่ต่อคู่ และนอกจากนี้นะคะ เราก็ยังได้อีกว่าถ้ารูปหลายเหลี่ยม2รูปคล้ายกันแล้ว ก็จะต้องมีอัตราส่วนของความยาวของด้านคู่ที่สมในกันทุกคู่ เป็นอัตราส่วนที่เท่ากันด้วยใช่ไหมคะ และนอกจากนี้นะคะนักเรียนเรายังคุยกันต่อด้วยใช่ไหมคะ ว่าในการที่เราจะพิจารณาว่ารูปหลายเหลี่ยม2รูปเนี่ยเป็นรูปหลายเหลี่ยมที่คล้ายกันหรือไม่นะคะ เราจะต้องพิจารณาให้ครบ2เงื่อนไขเลยใช่ไหมคะ นั่นก็คือต้องดูว่ารูปหลายเหลี่ยม2รูปนั้นมีขนาดของมุมเท่ากันเป็นคู่คู่ทุกคู่หรือไม่ แล้วก็มีอัตราส่วนของความยาวของด้านคู่ที่สมในกันทุกคู่ เป็นอัตราส่วนที่เท่ากันหรือไม่ใช่ไหมคะ ต้องมีครบทั้ง2เงื่อนไขนี้เลยใช่ไหมคะ เราจึงจะสรุปได้ว่ารูปหลายเหลี่ยม2รูปนั้นเป็นรูปหลายเหลี่ยมที่คล้ายกันค่ะ ในวันนี้นะคะนักเรียน เดี๋ยวเราจะมาฝึกพิจารณากันว่า รูปหลายเหลี่ยมที่กำหนดให้เนี่ยเป็นรูปหลายเหลี่ยมที่คล้ายกันหรือไม่ แต่ก่อนที่เราจะไปฝึกพิจารณากันนะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกันถึงข้อตกลงที่ใช้เขียนแสดงการคล้ายกันกันก่อนดีกว่านะคะ นักเรียน มาดูกันว่าเราจะต้องเขียนสัญลักษณ์แบบไหน คนที่เข้ามาอ่านเนี่ยถึงจะเข้าใจเลยว่าการเขียนเช่นนี้หมายความว่าอะไรจะได้เข้าใจตรงกัน เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ คราวนี้นะคะนักเรียน เดี๋ยวเรามาดูข้อตกลงในการเขียนแสดงรูปหลายเหลี่ยม2รูปที่เป็นรูปที่คล้ายกันนะคะ เราก็จะเขียนจุดย่อที่สมในกันให้อยู่ในลำดับเดียวกันค่ะ เช่นนะคะ ถ้าเรามีรูปห้าเหลี่ยม2รูปนะคะ ที่เป็นรูปที่คล้ายกันดังนี้นะคะ ก็คือมีรูปที่1แล้วก็รูปที่2ดังนี้นะคะ เราจะเขียนว่ารูป A B C D E คล้ายกับรูป P Q R S T โดยใช้สัญลักษณ์ดังรูปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าการเขียนแบบนี้นะคะ มีความหมายยังไงบ้าง มาดูกันเลยค่ะ สำหรับการเขียนว่ารูป ABCDE คล้ายกับรูป PQRST นี้นะคะ ก็จะหมายถึงว่า มุมคู่ที่สมในกันนะคะ ก็จะมีขนาดเท่ากันเป็นคู่คู่ทุกคู่ตามลำดับด้วยนะคะ ทีนี้เราลองมาดูที่ตัวอักษรลำดับแรกกันก่อนนะคะ นักเรียน ก็คือตัว A กับตัว P นั่นเอง การเขียนเช่นนี้นะคะ ก็จะหมายความว่ามุม A เท่ากับมุม P นะคะ ก็จะได้มุมคู่แรกออกมาแล้ว หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะพิจารณาที่ตัวอักษรในลำดับถัดไปนะคะ ก็คือตัว B กับตัว Q นั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะหมายความว่าการเขียนลำดับให้ตรงกันอย่างนี้นะคะ ก็คือมุม B เท่ากับมุม Q นั่นเองนะคะ นี่ก็คือมุมคู่ที่ 2 ที่เราได้มาว่าเท่ากันนะคะ ต่อมาเรามาดูตัวอักษรในลำดับที่ 3 นะคะ นักเรียนก็คือตัว C กับตัว R ใช่ไหมคะ นั่นก็หมายความว่ามุม C เท่ากับมุม R นั่นเองค่ะ ก็จะได้มุมออกมา 3 คู่แล้วนะคะ ที่เป็นมุมคู่ที่เท่ากัน ต่อมานะคะ ตัวอักษรในลำดับที่ 4 นะคะ ก็คือตัว D กับตัว S นะคะ ดังนั้นก็จะได้ว่ามุม D ก็จะเท่ากับมุม S นั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะ ตัวอักษรที่อยู่ในลำดับสุดท้ายคือตัว E กับตัว T ใช่ไหมคะ ก็จะทำให้เราได้ว่า มุม E เท่ากับมุม T นั่นเองค่ะ นี่ก็คือมุมคู่ที่สมในกันทั้งหมด 5 คู่ที่เราได้มา แล้วก็มุมนี้มีขนาดเท่ากันด้วยนะคะ นักเรียน ต่อมานะคะ การเขียนสัญลักษณ์เช่นนี้นะคะ ไม่ได้บอกแค่เรื่องของมุมเท่านั้นนะคะ ยังทำให้เข้าใจตรงกันด้วยว่าอัตราส่วนของความยาวของด้านคู่ที่สมในกันทุกคู่ ก็จะเป็นอัตราส่วนที่เท่ากันด้วย โดยการพิจารณาจากลำดับตัวอักษรข้างต้นนะคะ นักเรียน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับคู่แรก ก็คือคู่ของ AB กับ PQ นะคะ อันนี้ก็คือเราจะพิจารณาความยาวของด้าน AB เทียบกับความยาวของด้าน PQ นั่นเองนะคะ นักเรียน ซึ่งก็จะทำให้เราได้อัตราส่วนแรกออกมานะคะ เป็น AB ส่วน PQ นั่นเองค่ะ อันนี้คืออัตราส่วนแรกที่เราได้มานะคะ ต่อมามาพิจารณาคู่ต่อไปนะคะ ก็คือคู่ของความยาวของด้าน BC เทียบกับความยาวของด้าน QR นั่นเองนะคะ ก็จะทำให้เราได้อัตราส่วนของความยาวของด้านคู่ที่สมในกันคู่ที่ 2 ออกมาเป็น BC ส่วน QR นะคะ นักเรียน และต่อมานะคะ พิจารณาความยาวของด้าน CD เทียบกับความยาวของด้าน RS นะคะ นักเรียน ก็จะได้อัตราส่วนของความยาวของด้านคู่ที่สมในกันคู่ที่ 3 ออกมาเป็น CD ส่วน RS นะคะ และต่อมาคู่ที่ 4 นะคะ ก็จะพิจารณาความยาวของด้าน DE เทียบกับความยาวของด้าน ST นะคะ ดังนี้ ซึ่งก็จะทำให้เราเขียนอัตราส่วนของความยาวของด้านคู่ที่สมในกันออกมาได้เป็น DE ส่วน ST ค่ะ และคู่สุดท้ายนะคะ ก็จะต้องพิจารณาเช่นนี้นะคะ นักเรียน ลองดูที่ตัว E กับตัว T นะคะ อันนี้ก็คือจุดยอดมุมจุดสุดท้ายใช่ไหมคะ และ AP ก็คือเป็นจุด A กับจุด P เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของรูปนี้ถูกไหมคะ ดังนั้นก็จะพิจารณาความยาวของด้านคู่ที่สมในกันก็คือ EA เทียบกับความยาวของด้านคู่ที่สมในกันก็คือ TP นั่นเองนะคะ ดังนั้นก็จะทำให้ได้อัตราส่วนของความยาวของด้านคู่ที่สมในกันคู่สุดท้ายนะคะ ออกมาเป็น EA ส่วนด้วย TP ค่ะ และอัตราส่วนเหล่านี้นะคะ ก็เป็นอัตราส่วนที่เท่ากันด้วย เห็นไหมคะนักเรียนว่าการเขียนสัญลักษณ์เช่นนี้นะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจตรงกันเลยว่าหมายความว่าอย่างไร มุมคู่ที่สมในกันที่เท่ากันนั้นคือมุมไหนอัตราส่วนของความยาวของด้านคู่ที่สมในกันนั้นคืออัตราส่วนใดบ้าง ดังนั้นเวลาใครที่เข้ามาเห็นเข้ามาอ่านสัญลักษณ์ของเรานะคะ ก็จะเข้าใจตรงกันได้ในทันทีเลย โดยที่ไม่ต้องมีรูปด้วยซ้ำนะคะ อ่านแค่สัญลักษณ์ก็เข้าใจค่ะ ค่ะ เมื่อสักครู่นะคะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับข้อตกลงในการเขียนสัญลักษณ์ แสดงว่ารูปหลายเหลี่ยม2รูปนั้นเป็นรูปหลายเหลี่ยมที่คล้ายกันนะคะ คราวนี้ครูฝนอยากจะทดสอบนักเรียนว่านักเรียนเนี่ยเข้าใจจริงๆหรือเปล่านะ เดี๋ยวให้นักเรียนลองคิดดูนะคะว่าถ้าสมมติว่าครูฝนกำหนดให้ว่ารูปสี่เหลี่ยม LOVE นะคะ คล้ายกับรูปสี่เหลี่ยม RAIN ดังบนหน้าจอนี้นะคะ นักเรียนจะสามารถบอกได้ไหมนะว่ามุมคู่ที่สมในกันที่มีขนาดเท่ากันเป็นคู่ๆคือคู่ไหนบ้าง แล้วก็อัตราส่วนของความยาวของด้านคู่ที่สมในกันทุกคู่ที่เป็นอัตราส่วนที่เท่ากันคืออัตราส่วนใดบ้าง ให้นักเรียนนะคะ ลองคิดดูด้วยตัวเองนะคะ ให้นักเรียนกดปุ่ม pause เพื่อลองคิดนะคะ หลังจากคิดเสร็จแล้วให้กดปุ่ม play นะคะ เพื่อกลับมาคุยกันต่อนะคะว่าคิดถูกหรือเปล่านะ เป็นไงบ้างคะนักเรียนคิดกันเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ลองมาดูกันดีกว่านะคะ ถ้าเกิดว่ากำหนดให้ว่ารูปสี่เหลี่ยม LOVE คล้ายกับรูปสี่เหลี่ยม RAIN เป็นยังไงคะ ชื่อรูปสี่เหลี่ยมน่ารักมากเลยใช่ไหม จะหมายความว่ายังไงบ้าง ลองมาดูกันนะคะ เรื่องของมุมคู่ที่สมในก่อนที่มีขนาดเท่ากันเป็นคู่ๆทุกคู่ นักเรียนคิดได้ยังไงบ้างนะคะ ได้ออกมาทั้งหมดกี่คู่นะคะต้องได้มา 4 คู่ใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ มาดูคู่แรกที่ควรจะได้ก่อนนะคะ ก็คืออะไรเอ่ย ก็คือตัวอักษรตัวแรกใช่ไหมคะ ก็คือ L จับคู่กับ R ใช่ไหมคะ ดังนั้นที่จะได้มาก็คือมุม L เท่ากับมุม R นะคะ เป็นมุมแรกที่จะได้มา ต่อมานะคะ มุมคู่ต่อมาที่จะได้ก็คือลองดูที่ตัวอักษรตัวที่2นะคะ ตัว O กับตัว A ถูกไหมคะ ดังนั้นมุมคู่ที่สมในที่จะได้มาอีกก็คือ มุม O เท่ากับมุม A ค่ะ และต่อมานะคะจะได้มุมไหนเท่ากันอีก ก็คือมุม V เท่ากับมุม I นั่นเอง ง่ายแล้วใช่ไหมคะ และสุดท้ายก็คือมุม E เท่ากับมุม N ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน ต่อมาเป็นเรื่องของอัตราส่วนของความยาวของด้านคู่ที่สมในกันบ้าง นักเรียนได้อัตราส่วนเป็นอะไรมาบ้างนะคะ ก็ลองมาพิจารณาที่คู่แรกก่อนใช่ไหมคะ ความยาวของด้าน LO เทียบกับความยาวของด้าน RA ใช่ไหมคะ ดังนั้นอัตราส่วนแรกที่เราจะได้มาก็คือ LO ส่วน RA ถูกไหมคะ ต่อมาคู่ต่อมาที่เราจะดูก็คือ ความยาวของด้าน OV ใช่ไหมคะ เทียบกับความยาวของด้าน AI นั่นเอง ดังนั้นอัตราส่วนที่ 2 ที่จะได้มาก็คือ OV ส่วน AI ใช่ไหมคะ ต่อมาล่ะคะ ไม่ยากเลยเนาะ ตัวต่อมาก็จะเป็นความยาวของด้าน VE ใช่ไหมคะ เทียบกับความยาวของด้าน IN นั่นเองค่ะ อันนี้ได้มา 3 คู่แล้วนะคะ และตัวสุดท้ายล่ะคะต้องได้อะไร ก็ต้องได้ความยาวของด้าน L เทียบกับความยาวของด้าน NR นั่นเองนะคะ ก็จะทำให้เราได้อัตราส่วนของความยาวของด้านคู่ที่สมในกันออกมาแล้วนะคะ ทั้งหมด 4 อัตราส่วน ซึ่งเป็นอัตราส่วนที่เท่ากันด้วยถูกไหมคะ ทำถูกกันไหมเอ่ย ถ้าทำถูกนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะนักเรียน เยี่ยมมากเลยค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ ครูฝนมีรูปที่อยากจะให้นักเรียนนะคะ ลองพิจารณาดูนะคะว่ารูปที่กำหนดให้เป็นรูปที่คล้ายกันหรือเปล่า ลองมาดูกันนะคะ สำหรับข้อที่1นะคะกำหนดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ABCD และรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า PQRS มาให้นะคะ ให้นักเรียนลองพิจารณาดูสิคะว่ารูปที่กำหนดให้เนี่ยเป็นรูปที่คล้ายกันหรือไม่ ให้นักเรียนนะคะ กดปุ่ม pause เพื่อใช้เวลาคิดด้วยตัวเองดูก่อนนะคะ หลังจากคิดเสร็จแล้วพิจารณาเสร็จแล้วนะคะ ให้กดปุ่ม play เพื่อกลับมาเรียนต่อค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน คิดกันเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เมื่อนักเรียนคิดแล้วนักเรียนคิดว่า2รูปนี้เนี่ยเป็นรูปที่คล้ายกันหรือเปล่าคะ ยังไม่ค่อยแน่ใจใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ งั้นเรามาพิจารณาไปพร้อมๆกันนะคะ จากรูป2รูปนี้นะคะ เขาบอกว่ามีรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ABCD ใช่ไหมคะ แล้วก็มีรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า PQRS ด้วยนะคะ ให้พิจารณาว่ารูปสี่เหลี่ยม2รูปนี้คล้ายกันหรือเปล่า การที่รูปสี่เหลี่ยม2รูปนะคะ จะคล้ายกันก็จะต้องมีเงื่อนไขให้ครบ2เงื่อนไขเลยถูกไหมคะ เงื่อนไขแรกก็คืออะไรเอ่ย เรื่องของจะต้องมีขนาดของมุมเท่ากันเป็นคู่คู่ถูกคู่ใช่ไหมคะ แล้วก็จะต้องมีเงื่อนไขที่2ก็คือจะต้องมีอัตราส่วนของความยาวของด้านคู่ที่สมในกันทุกคู่เป็นอัตราส่วนที่เท่ากันด้วยใช่ไหมคะ ต้องครบทั้ง2เงื่อนไขนี้จึงจะทำให้ได้ว่ารูปหลายเหลี่ยม2รูปนี้เป็นรูปที่คล้ายกันถูกไหมคะ ดังนั้นจากรูปที่กำหนดให้นะคะ ก็จะเห็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า2รูปเลยที่มีแต่ละมุมเป็นยังไงคะ เป็นมุมฉากนั่นเอง ดังนั้นนะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่าถ้าเราจับคู่มุมคู่ที่สมในกันนะคะ ไม่ว่าจะในลักษณะใดนะคะ ต้องจับอย่างเป็นระบบด้วยนะ นักเรียนก็จะพบว่าจะสามารถจับคู่มุมคู่ที่สมในกัน ให้มีขนาดเท่ากันเป็นคู่คู่ทุกคู่ได้ถูกไหมคะ ดังนั้นเงื่อนไขแรกผ่านไหมคะ ผ่านใช่ไหมคะ งั้นเรามาดูเงื่อนไขต่อไปกันเลยนะคะนักเรียน เงื่อนไขต่อไปนะคะก็คือว่าจะต้องมีอัตราส่วนของความยาวของด้านคู่ที่สมในกันทุกคู่เป็นอัตราส่วนที่เท่ากัน นักเรียนคิดว่าข้อนี้จริงไหมคะ จริงไหมเอ่ยลองคิดดูสิคะ ไม่น่าจะจริงใช่ไหมคะนักเรียน เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเนื่องจากว่ามีอัตราส่วนของความยาวของด้านคู่ที่สมในกันอย่างน้อย1คู่ที่ไม่เป็นอัตราส่วนที่เท่ากันใช่ไหมคะ มาดูนะคะ ถ้าเราจับคู่มุม A นะคะกับมุม P นะคะ จับคู่มุม B กับมุม Q นะคะ จับคู่มุม C กับมุม R และจับคู่มุม D นะคะกับมุม S นะคะ ในทิศทางทวนเข็มนาฬิกาแบบนี้นะคะนักเรียน นักเรียนก็จะพบว่าอะไรคะ ก็จะได้ด้านคู่ที่สมในกันออกมาใช่ไหมคะ นั่นก็คือจะได้ด้าน AB นะคะ สมในกับด้าน PQ นั่นเอง และก็จะได้ด้าน BC นะคะ สมในกับด้าน QR ถูกไหมคะนักเรียน นักเรียนก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยใช่ไหมคะ ว่า AB ส่วน PQ นะคะก็จะเป็นเศษ8ส่วน7นะคะ ในขณะที่ BC นะคะส่วน QR ก็จะเท่ากับเศษ5ส่วน6ซึ่งจะเห็นได้ชัดๆเลยว่าอัตราส่วน2อัตราส่วนนี้ไม่เป็นอัตราส่วนนี้เท่ากันใช่ไหมคะ เพราะว่าอัตราส่วนแรกเนี่ยเป็นอัตราส่วนที่มากกว่า1ใช่ไหมคะนักเรียน ในขณะที่อัตราส่วนที่2ที่ได้มาเนี้ยเป็นอัตราส่วนที่น้อยกว่า1ใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ อัตราส่วนของความยาวของด้านคู่ที่สมในกันอย่างน้อย1คู่ก็ไม่เป็นอัตราส่วนที่เท่ากันถูกไหมคะนักเรียน จึงทำให้เราได้ว่ารูปสี่เหลี่ยม ABCD และรูปสี่เหลี่ยม PQRS ไม่เป็นรูปที่คล้ายกันค่ะ หรือนักเรียนบางคนนะคะก็อาจจะมีข้อสงสัยว่า แล้วรู้ได้ยังไงล่ะว่าเราต้องจับคู่แบบนี้ ต้องจับคู่มุมคู่ที่สมในกันแบบนี้ จับคู่ด้านคู่ที่สมในกันแบบนี้นะคะ นักเรียนอาจจะลองจับคู่มุมคู่ที่สมในกันในลักษณะอื่นๆได้นะคะ แต่ต้องจับคู่อย่างเป็นระบบ หลังจากนั้นนะคะ ก็ลองดูลองหาอัตราส่วนของความยาวของด้านคู่ที่สมในกันดู แล้วนักเรียนก็จะพบว่ารูปนั้นๆนะคะ ก็จะมีอัตราส่วนของความยาวของด้านคู่ที่สมในกันอย่างน้อย1คู่ที่ไม่เป็นอัตราส่วนที่เท่ากันนะคะ ลองทำดูได้นะคะนักเรียน ซึ่งก็จะได้ว่ารูปหลายเหลี่ยม2รูปนี้ไม่เป็นรูปที่คล้ายกันอยู่ดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปกันเลยนะคะนักเรียน ข้อนี้นะคะ เขาก็กำหนดรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ PQRS มาให้นะคะ และรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน WXYZ มาให้นะคะ 2 รูปเช่นนี้ ให้นักเรียนนะคะ พิจารณาว่า 2 รูปนี้เนี่ยคล้ายกันหรือไม่นะคะ ให้นักเรียนกดปุ่ม pause เพื่อใช้เวลาคิดด้วยตัวเองดูก่อนนะคะ หลังจากคิดเสร็จแล้วนะคะ ให้กดปุ่ม play เพื่อกลับมาเรียนต่อค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน คิดกันเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนว่า2รูปนี้เนี่ยคล้ายกันหรือเปล่าคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยนะคะ สำหรับข้อนี้นะคะ เขาก็กำหนดรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส PQRS มาให้นะคะ แล้วก็มีรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน WXYZ ใช่ไหมคะนักเรียน การที่2รูปนี้เนี่ยจะคล้ายกันก็คือต้องสอดคล้องกับ2เงื่อนไขเลยใช่ไหมคะ นั่นก็คือว่ารูปสี่เหลี่ยมทั้ง2รูปนะคะ จะต้องมีขนาดของมุมที่เท่ากันเป็นคู่คู่ทุกคู่ถูกไหมคะ แล้วก็จะต้องมีอัตราส่วนของความยาวของด้านคู่ที่สมในกันทุกคู่ เป็นอัตราส่วนที่เท่ากันด้วยถูกไหมคะนักเรียน แต่จากรูปที่ให้มานะคะ นักเรียนจะเห็นเลยว่ารูปสี่เหลี่ยม PQRS เนี่ยก็จะมีแต่ละมุมเนี่ยเป็นมุมฉากทุกมุมเลยใช่ไหมคะ ในขณะที่รูป WXYZ เนี่ยไม่มีมุมไหนเลยที่เป็นมุมฉากถูกไหมคะนักเรียน ดังนั้นนะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะจับคู่จุดย่อที่ทำให้ได้มุมคู่ที่สมในกันทุกคู่มีขนาดเท่ากันได้ถูกไหมคะ ดังนั้นเงื่อนไขแรกผ่านไหมคะ ไม่ผ่านถูกไหมคะ ดังนั้นรูป2รูปนี้เนี่ยไม่ผ่านเงื่อนไขข้อที่1 ก็สรุปได้ในทันทีเลยว่า รูปสี่เหลี่ยม PQRS นะคะ กับรูปสี่เหลี่ยม WXYZ เนี่ยไม่เป็นรูปที่คล้ายกันค่ะ ครูฝนนะคะ มีโจทย์ที่อยากจะฝากให้นักเรียนนะคะ กลับไปลองคิดที่บ้านดูนะคะ มาดูกันเลยนะคะ คล้ายกันหรือไม่ช่วยให้เหตุผล เห็นไหมคะ แค่ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะ ว่าจะต้องมีการพิจารณาว่ารูปเนี่ยคล้ายกันหรือไม่ คล้ายกันหรือไม่คล้ายกันเนี่ยก็ต้องให้เหตุผลด้วยนะคะ ว่าเพราะอะไร เดี๋ยวมาดูกันทีละข้อเลยนะคะ มาดูข้อที่1กันเลยนะคะ นักเรียน ข้อที่1นะคะ รูปสามเหลี่ยมด้านเท่า2รูปใดๆ เป็นรูปที่คล้ายกันหรือไม่ ข้อที่2นะคะ รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน2รูปใดๆ เป็นรูปที่คล้ายกันหรือไม่ ข้อที่3นะคะ รูปสี่เหลี่ยม2รูปที่มีความยาวของเส้นรอบรูปเท่ากัน เป็นรูปที่คล้ายกันหรือไม่ และข้อสุดท้ายนะคะ รูปสามเหลี่ยม2รูปใดๆที่มีพื้นที่เท่ากัน เป็นรูปที่คล้ายกันหรือไม่ นักเรียนลองกลับไปคิดดูนะคะ จะเห็นว่าคราวนี้เนี่ยไม่มีรูปให้เลยนะคะ นักเรียนต้องลองพิจารณาดูแต่ละรูป แล้วลองให้เหตุผลด้วยนะคะ พยายามเข้านะคะ ค่ะนักเรียนในวันนี้นะคะ เราก็ได้คุยกันถึงข้อตกลงในการเขียนแสดงรูปหลายเหลี่ยมที่คล้ายกันใช่ไหมคะ ว่าจะต้องเขียนจุดย่อที่สมในกันให้อยู่ในลำดับเดียวกัน และนอกจากนี้นะคะ เรายังได้ฝึกพิจารณารูปหลายเหลี่ยมที่คล้ายกันด้วยถูกไหมคะ สำหรับในครั้งหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกแก้ปัญหาเกี่ยวกับรูปหลายเหลี่ยมที่คล้ายกันเพิ่มเติมนะคะ นักเรียนเตรียมตัวมาให้พร้อมนะคะ แล้วครั้งหน้าพบกันค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ